ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 637 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญกิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ คงน้อมระลึกถึงคุณของพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนะคะว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงสละทรัพย์ บุตร ชายา อวัยวะ และชีวิต เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก แล้วทรงบำเพ็ญบารมี30ถ้วน และโพธิปักขิยธรรมอันหาข้อเปรียบเทียบนี้ได้บริบูรณ์แล้ว ทรงบรรลุพระโพธิญาณอันบริสุทธิ์ที่ให้พระคุณทั้งสิ้น ทรงเป็นผู้ประเสริฐในโลกทั้งสาม ทรงกระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้ว ทรงเปลื้องหมู่ชน ผู้กระทำกรรมงาม ไว้ออกจากทุกข์แล้ว ด้วยอำนาจแห่งการนอบน้อมนี้ในทวารทั้งสาม ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงบรรลุถึงศาสนธรรมของพระโลกนาถโดยฉับพลันเถิด เป้าหมายอันสูงสุดคือบรมสุขนั้น เราทั้งหลายก็ขอให้เข้าถึงเป้าหมายอันประเสริฐสุดนั้นนะคะ โดยฉับพลัน ดังที่กล่าวสรรเสริญคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ ขณะนี้เราศึกษาในอานาปานสติกันอยู่ และก็มาระลึกถึงในแง่ของนิมิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุคหนิมิตนะคะ ปฏิภาคนิมิต ซึ่งปฏิภาคนิมิตนั้นก็เกิดขึ้นในอุปจาระ และเป็นอย่างเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในอัปปนาสมาธินะคะ ก็คือในฌานทั้งหลาย เพียงแต่ความตั้งมั่นในกุศลเหล่านั้นมีความแตกต่างกันออกไป ในอุปจาระนั้นความตั้งมั่นไม่สามารถที่จะอยู่ได้นาน ส่วนในอัปปนาหรือในฌานนั้นก็สามารถจะตั้งมั่นอยู่ได้นานนะคะ เพราะอะไร เพราะปราโมทย์ปีติและความสุขที่เกิดขึ้นในขณะที่เจริญกุศลเข้าถึงฌานจิตนั้นมีกำลังมาก จึงไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการประพฤติธรรมค่ะ เวลาแห่งการนั่งก็สามารถที่จะนั่งได้ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง โดยไม่รู้สึกเบื่อเลย ซึ่งทุกคนที่เข้าถึงระดับนี้จะพูดเป็นอย่างเดียวกันทั้งนั้นนะคะ ในขณะนี้เราก็ก้าวมาสู่การศึกษาระดับที่เข้าถึงนิมิตต่างๆแล้วนะคะ เกิดจากสติสัมปชัญญะที่มีกำลังกล้า นิมิตที่เกิดขึ้นนั้นก็ก้าวมาสู่นิมิตที่เป็นไปในอัปปนา ซึ่งเราก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าบุคคลที่จะเจริญสมถะเหล่านี้นั้นต้องรู้ว่ามีนิมิตในกรรมฐานนั้น รู้ลักษณะของลมที่ผ่านเข้าผ่านออก รวมทั้งที่สำคัญต้องเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ลักษณะของลมที่ผ่านเข้าผ่านออกนั้นเกิดจากจิตหลากหลายนะคะไม่ใช่เกิดจากจิตดวงเดียวดวงใดดวงหนึ่งซึ่งก็เคยได้กล่าวไปแล้วว่าจิต75ดวงเป็นปัจจัยให้ลมหายใจเกิดขึ้นแม้ในภวังคจิตนะคะก็เป็นปัจจัยให้ลมหายใจเกิดขึ้น เมื่อเราศึกษาอย่างเข้าใจอย่างนี้แล้วนะคะจะได้ไม่หลงในการปฏิบัตินะคะและเมื่อก้าวมาสู่อุปจาระก็จะได้รู้ว่าจิตเหล่านั้นก็ยังไม่ใช่เป็นฌานจิตรู้ได้จากการที่ไม่สามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ได้เป็นเวลานานเนื่องจากว่ามีการตกสู่ภวังค์สลับไปสลับมาเหมือนเด็กที่ล้มแล้วก็ลุกอยู่อย่างนี้นะคะเพราะประสบกับภาวะที่ตกสู่ภวังค์นั่นเองซึ่งหากไม่สามารถปรุงแต่งสติสัมปชัญญะให้มีกำลังกล้าขึ้นมาได้การฝึกฝนตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าหากเราเริ่มรู้สึกว่าลมหายใจที่เคยเห็นอย่างชัดเจนรวมทั้งนิมิตที่ผ่องใสนั้นเนี่ย เริ่มสลัวลงไปต้องปรุงกุศลจิตสลับกันไปนะคะโดยอาศัยกรรมฐานในอารักขกรรมฐานที่สำคัญก็คือพุทธานุสติเมตตากายคตาสติและมรณานุสติตามที่ถนัดและคุ้นชินให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อสติสัมปชัญญะจะได้มีกำลังมากขึ้นและเป็นปัจจัยก้าวไปสู่ฌานจิตที่เกิดขึ้นแต่บุคคลที่ยังไม่รู้จักภวังค์นั้นเนี่ยก็ต้องฝึกฝนสติสัมปชัญญะอย่างมีกำลังและให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นก็ต้องอาศัยอินทรีย์ทั้งห้านั้นเองนะคะอันเป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาการประคองจิตให้ตั้งมั่นที่นิมิตอันเป็นปฏิภาคนิมิตอย่างต่อเนื่องนั้นต้องอาศัยความเพียรประคับประคองให้รับรู้ในปฏิภาคนิมิตแล้วแล้วเล่าเล่าได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องโดยต้องมีสติเพื่อไม่ละลืมปฏิภาคนิมิตและต้องมีปัญญาเพื่อรู้ทั่วชัดในปฏิภาคนิมิตนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านที่ไม่เข้าใจในเรื่องของอินทรีย์ทั้งห้านั้นเนี่ยการปรุงแต่งกุศลให้เกิดต่อเนื่องต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญญาต้องรู้ทั่วชัดทั้งในปฏิภาคนิมิตรู้ทั่วชัดในลมรู้ทั่วชัดของการปรุงแต่งอินทรีย์ทั้งหลายด้วยนะคะถึงแม้เราจะบอกว่าสตินั้นเป็นตัวคอยตรวจสอบว่าขณะนี้ศรัทธาและปัญญาเสมอกันไหม หรือวิริยะกับสมาธิมีความสม่ำเสมอคู่กันไปได้มากน้อยเพียงไรเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะไม่ใช่ละเลยไปแล้วคิดว่าสติเท่านั้นเป็นปัจจัยแก่สมาธิไม่ใช่เลยค่ะหลายๆท่านอาจเคยคิดอย่างนั้นนะคะแต่คำว่าสติปัฏฐานนั้นเป็นการปรุงแต่งอะไรคะเป็นการปรุงแต่งความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้นั่นก็คือองค์ธรรมที่เป็นไปในนิวรณ์ห้าเป็นหลักนั่นเองนะคะเพราะหากประพฤติธรรมไม่สามารถก้าวต่อไปได้ผู้มีสัมมาทิฏฐินำหน้านั้นเขาสามารถที่จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งใช่ไหมคะแต่ในแง่ของการปฏิบัติที่ไม่มีสัมมาทิฏฐินั้นเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งอภิชฌาและโทมนัสเป็นเรื่องที่นำต่อไปซึ่งถีนมิทธะอุทธัจจะกุกกุจจะและวิจิกิจฉาได้ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะผู้ที่จะเจริญสมถะและวิปัสสนานั้นจะบรรลุถึงเป้าหมายอันสูงสุดนั้นก็ต้องปรุงแต่งอินทรีย์ห้าหรือถ้าจะกล่าวในองค์ธรรมใหญ่สุดก็คือโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์พร้อมในองค์แห่งอินทรีย์ห้านั้นเนี่ยองค์แรกเราก็รู้จักกันดีนะคะศรัทธาในสิ่งที่ควรแก่การที่จะศรัทธาคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นเนี่ยเราต้องหมั่นพิจารณาพุทธคุณอันประกอบด้วยองค์เก้าธรรมคุณอันประกอบด้วยองค์หกสังฆคุณอันประกอบด้วยองค์เก้าที่เรานั้นหมั่นสาธยายกันอยู่บ่อยๆแต่ต้องทำความเข้าใจให้ซาบซึ้งในคุณเหล่านี้เพราะว่าการปรุงแต่งกุศลอันมีกำลังกล้าเหล่านี้หากไม่มีคุณของพระรัตนตรัยแล้วมีแต่ความยากลำบากไปความเชื่อในกรรมและผลของกรรมซึ่งก็สำคัญมากว่าพระตถาคตเจ้าผู้ประเสริฐสุดนั้นทรงตรัสรู้ธรรมอันประเสริฐนั้นและทรงประกาศพระสัทธรรมอันประเสริฐเพื่อเกื้อกูลให้เรานั้นเข้าถึงกรรมฐานที่เป็นการเกื้อกูลต่อการแทงตลอดในอริยสัจสี่นั้นเองนะคะถ้าความเชื่อมั่นอย่างนี้เราปรุงแต่งบ่อยๆและเชื่อมั่นลงไปว่านั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นบาทฐานแรกพระสัทธรรมอันเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเท่านั้นนะคะที่สามารถปฏิบัติในกรรมฐานนั้นๆไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะจะเอาวิธีหลากหลายมาใช้ เราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของจิตและวิถีจิตต่างๆจึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานั้นไม่สามารถจะเกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติได้เช่นเราอาจจะสร้างวิธีขึ้นมาโดยเอาอุปกรณ์มานั่งนับถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จิตจะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวคือ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แม้การที่เรานั่งดูลมด้วยสติสัมปชัญญะตอนอ่อนๆนั้นเนี่ยยังไม่สามารถเห็นลมเลยแล้วแบ่งแยกชวนจิตมานั่งนับนั่นคือการนับตัวเลขหรือการนับลมหรืออะไรกันแน่หากเราเข้าใจเรื่องวิถีจิตและเรื่องความเข้าใจในเรื่องของลมเข้าลมออกแล้วว่าเกิดจากจิตซึ่งเว้นจิตที่เป็นทวิปัญจวิญญาณจิต10และอรูปวิบากอีก4ดวงเท่านั้นถ้าค่อยๆเข้าใจอย่างนี้นะคะการฝึกฝนที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอันเกิดจากการปรุงแต่งกุศลจิตโดยปรุงอินทรีย์ให้สม่ำเสมอกันโดยอาศัยความเลื่อมใสอันมีกำลังกล้าในพระธรรมคำสอนอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอยากคิดหาวิธีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วการค้นหาเหตุปัจจัยเพื่อก้าวไปสู่ความบริบูรณ์พร้อมของการที่มีสติสัมปชัญญะเพื่อรู้ลมหายใจเข้าออกยาวหายใจเข้าออกสั้นรู้กองลมทั้งปวงซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วว่า นั้นหมายถึงรู้อยู่ที่จุดเดิมคือบริเวณลมผ่านเข้าผ่านออกรู้ต้นลมกลางลมก็บริเวณนั้นเท่านั้นและในข้อสุดท้ายนั้นเนี่ยก็คือที่กล่าวเอาไว้ว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจเข้านี่คือการปรุงแต่งอะไรให้มีกำลังกล้าขึ้นมานั่นเองคะ สติสัมปชัญญะที่มีกำลังกล้าซึ่งขณะนี้นิวรณ์ก็สงบระงับก็จะรู้ลมชัดเจนสมาธิก็จะมีกำลังกล้า ในที่สุดนั้นนิมิตก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นการปรุงทุกขั้นตอนนั้นเป็นการปรุงสติสัมปชัญญะที่มีกำลังในจิตให้เกิดขึ้น เพื่อกำจัดนิวรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าใจอย่างนี้เราจะได้ไม่มานั่งทำลมหายใจอย่างนั้นอย่างนี้ นับลมหลากหลายวิธีการ ซึ่งไม่ใช่แนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศเอาไว้ง่ายที่สุดแล้ว ประณีตที่สุดแล้ว ไม่มีใครจะประกาศพระสัทธรรมได้ยิ่งใหญ่ยิ่งยวดเข้าถึงความบริบูรณ์พร้อม เพื่อก้าวไปสู่ฌานจิตค่ะ ผู้ที่จะเจริญสมาธิด้วยอารมณ์กรรมฐานใดๆก็ตาม เช่นอานาปานสติ จะต้องมีศรัทธาที่มีกำลังต่อการเจริญอานาปานสติ โดยไม่มีความลังเลสงสัยใดๆ คนเหล่านั้นต้องสำนึกในคุณของพระบรมศาสดาผู้สูงสุด และจะต้องเข้าใจเลยว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้นทรงจัดไว้เป็นระบบระเบียบที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ไม่มีใครจัดได้อย่างนี้ จึงไม่ควรที่จะไขว้เขวในการสร้างรูปแบบต่างๆขึ้นมา เมื่อมีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติ ในอานาปานสตินั้นเนี่ย อินทรีย์ทั้งห้าซึ่งมีกำลังน้อยก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น จนทำให้อินทรีย์นั้นเข้าถึงความบริบูรณ์เสมอกัน วิริยินทรีย์กับสตินทรีย์ก็เสมอกัน สมาธินทรีย์กับปัญญินทรีย์ก็เสมอกัน อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อนิมิตต่างๆที่จะเกิดขึ้น และที่สุดนั้นก็เป็นความบริบูรณ์พร้อมในการที่จะเข้าถึงฌานจิตโดยมีปัญญาเข้าไปรู้เห็นปฏิภาคนิมิตอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องด้วยความศรัทธาที่ตั้งมั่นมีกำลังเสมอด้วยปัญญาไม่ใช่มีอย่างใดอย่างหนึ่งมีกำลังเหนือกว่านะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ความเพียรกับสมาธิก็ต้องเสมอกัน หากความเพียรมีกำลังมาก อยากจะนั่งเพื่อเข้าสู่ฌาน แต่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่รู้เหตุรู้ผลแห่งการปรุงแต่ง ถามว่าแม้นั่งอยู่ได้นานเพียงไรนั่งตัวตรง ดูเหมือนว่ามีสมาธิที่มีกำลังกล้า แต่เชื่อได้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ เมื่อมีความเพียรกล้าเกิน ก็เป็นเหตุให้ศรัทธาสติสมาธิและปัญญาไม่อาจที่จะทำหน้าที่ของตนของตนได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ อินทรีย์ทั้งห้าเหล่านี้จึงเป็นเรื่องของการต้องปรุง และ การรู้ทั่วชัดเพื่อแทงตลอดด้วยปัญญานั้นหากวิริยะที่มีกำลังมากเกินก็จะทำให้จิตนั้นไม่อาจสงบตั้งมั่นที่จะเป็นปัจจัยให้ปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นได้และนั้นหมายถึงว่าในแง่ขององค์โพชฌงค์7ก็เช่นกันนะคะเพราะว่าหากปัสสัทธิ ความสงบไม่เกิดขึ้นเนื่องจากเร่งเร้าปรารภความเพียรมากเกินไปสมาธิจิตจะมั่นคงอยู่ในอารมณ์เดียวได้ไหมคะย่อมเป็นไปไม่ได้และอุเบกขาก็จะไม่มีกำลังเพียงพอที่จะเจริญขึ้น ด้วยเหตุนี้นะคะการปรุงแต่งในเรื่องของการเจริญกรรมฐานจึงต้องอาศัยทั้งสมาธิและปัญญารวมทั้งการจัดระบบของอินทรีย์ให้มีความเสมอกันดังที่กล่าวไปแล้วด้วยเหตุนี้ผู้ฉลาดในการที่จะปรุงอินทรีย์เหล่านี้นะคะคือศรัทธากับปัญญาวิริยะกับสมาธิเป็นสิ่งที่บัณฑิตสรรเสริญและหากเป็นผู้มีศรัทธามากไปเราก็รู้แล้วว่าจะเป็นปัจจัยให้ปัญญานั้นน้อยลงย่อมทำความเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และไร้สาระเช่นบางทีก็ไปติดข้องในนิมิตซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแทนที่จะก้าวข้ามไปก็ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ ดังที่กล่าวไปแล้วในคราวก่อนๆนั่นเองและหากมีปัญญามากไปแต่มีศรัทธาน้อยย่อมเป็นผู้ที่เป็นไงคะโอ้อวดไม่เจริญกรรมฐานได้แต่ใช้เวลาในการตัดสินสิ่งนั้นสิ่งนี้ประเมินสิ่งนั้นสิ่งโน้นเป็นผู้ที่ใครๆแก้ไขไม่ได้เหมือนโรคที่เป็นไงคะ รักษาไม่หายเพราะการรับยาเกินขนาดค่ะ ยากที่จะรักษานะคะด้วยเหตุนี้ในการปรุงอินทรีย์ห้านั้นโดยอาศัยสติเป็นตัวคอยเกลี่ยซึ่งเราก็คงจำให้ได้นะคะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาตัวสติอยู่ตรงกลางซึ่งก็ได้ขอร้องให้ทุกท่านนั้นเนี่ยได้ท่องได้สวดได้สาธยายองค์ของโพธิปักขิยธรรม37ประการเรียงตามลำดับให้ได้ก็ขอให้ทุกท่านนั้น รู้คุณค่าของการปรุงแต่งเจตสิกเหล่านี้ให้มีกำลังสม่ำเสมอกันนะคะและรู้ว่าธรรมะหมวดใดที่จะเกื้อกูลต่อ อินทรีย์ห้าเหล่านี้ก็ได้ศึกษากันมาแล้วแล้วเล่าเล่าไม่ทราบว่าลืมกันไปแล้วยังค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจะวาจานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ